ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว ภูมิใจนำเสนอ อุปกรณ์ตั้งรอบเครื่องอัดหญ้าแห้ง กระบวนการผลิตหญ้าแห้ง มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรในการผลิต โดยเฉพาะการอัดฟ่อนหญ้าแห้ง จะใช้เครื่องอัดฟ่อนหญ้าแห้งเป็นหลัก แต่ด้วยสภาพเครื่องจักรที่ใช้งานมานาน ประกอบกับสภาพพื้นที่แปลงไม่สม่ำเสมอทำให้เครื่องเสียขณะทำงาน เช่นน็อต safety ขาด โซ่หลุดหรือขาด หรือรอบเคลื่อน จึงต้องมีการหมุนจานถ่วงน้ำหนักเพื่อการตั้งรอบ หรือใส่น็อต safety ด้วยแรงงานคน ซึ่งมีความยุ่งยากและใช้แรงในการทำงานมาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว จึงมีแนวคิดในการประดิษฐ์ อุปกรณ์ตั้งรอบเครื่องอัดหญ้าแห้ง เพื่อให้มีความสะดวกและลดการใช้แรงในการทำงาน วิธีทำ เลือกง่ามะยอยที่เข้ากับ PTO ของเครื่องอัดหญ้าแห้ง วัดขนาดเหล็กและเชื่อมเหล็กเพลากับง่ามะยอย เชื่อมด้ามจับมือหมุน ใส่ปลอกเหล็กด้ามจับ และเชื่อมแหวนอีแปะ ตรงปลายที่จับหมุน การนำไปใช้ประโยชน์ เมื่อเครื่องอัดฟ่อนหญ้าแห้ง มีปัญหาน็อต safety หลุด โซ่ขาด หรือเครื่องทำงานไม่สัมพันธ์กัน ปกติจะใช้แรงคน 1-2 คน แต่ถ้าใช้อุปกรณ์ตั้งรอบ จะใช้แรงคนเพียงคนเดียว ประโยชน์ข้อดี และจุดเด่น 1. ใช้งานง่าย 2. ลดการใช้แรง 3. ประดิษฐ์จากวัสดุที่ไม่ใช้ 4. เคลื่อนย้ายสะดวก ขอบคุณครับ